ชุ่มฉ่ำอีกแล้ววันนี้ เปลี่ยนสายยางใหม่พี่น้อง เอาตัวเป่งๆมาเลย โอ้หล่นหลายขนาด พูดนะ โอ้ จนว่าจับเลยนะ เออ ทำไมมันหล่นเยอะอย่างนี้อ่ะ
เจ้าว่าฤดูนี้จากฤดูหยัง ทั้งมันบ่ได้น้ำพร้อม
มูอย่าว่าเฮ็ดเอาคักเขาเนี่ย อืมพูดนะหอดใส่ระบุหัน ไปหดหน้าบ้านยาย เออเออมามา ทำดีด้วยหัวใจ
ไปต่อให้เราบ่หน้าบ้าน
ดึงไปแล้วดึงแต่ส่วนมันไปรถแล้วก็จุ่มเขาให้ อันมุมพุ่นหัวละบอล มุมสุดท้ายพุ่นนะ
ยังอันอันนี้หดแล้วสองต้น
อืม ต้นมะพร้าว ไม่ได้กินหรือบ่ต้นมะพร้าว ไอ้นี้เป็นเขียวเสวย เขียวเสวย น้ำแห้งดี ได้การ ใช้ได้ใช้ได้ ลำต้นใหญ่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย พอได้แก่ อืม ชุ่มช่ำ ชุ่มฉ่ำมาก มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ มังคุด ต้องให้น้ำเยอะๆทุกวันให้เพิ่นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำไป มันถึกไอ้แดดมันอยากเป็นยอดเหี่ยวๆนะพี่น้องเอ้ย เนาะ อัดเข้าไปเต็มๆ ให้เท่าใดก็บ่พอดอกงาม หมอกมื้อเช้านี่หมอกลงเต็มแล้วพี่น้องเอ้ย มาอย่างแรง เดี๋ยวนี้ก็สดชื่นละ ม่วงมาจับเลยปีนี้เอาแค่นั้นก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เอามันคักๆก่อน ขอบคุณครับการรับชม